สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เข้ามาสวนยางครับ แล้วก็มาสวนโกโก้ครับ คุณผู้ชม วันนี้ก็เอา <laughs> นี่ขาตั้งกล้องขนาดเล็กมาครับคุณผู้ชม ข้อดีของขาตั้งกล้องขนาดเล็กก็คือว่าเขาพกพาง่ายครับ ไอ้ขาตั้งกล้องเบอร์ใหญ่พกยากก็มันใหญ่ <laughs> ขนาดเล็กแบบนี้ครับถือว่า ก็ก็ยังดีครับวันนี้บ่ลืมนะครับวันนี้จะพกติดรถตลอดครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะพกติดรถตลอดวันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปุ๋ย เรา ปุ๋ยเอ่อต้นโกโก้ครับเพราะเราใส่ปุ๋ย มูลสัตว์ไปแล้วขี้วัวไปแล้วครับขี้วัวขี้ควายไปแล้วครับ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพเม็ด ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาใส่ ฝนจะฝนลงแล้วครับวันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกหกครับเราก็ซื้อปุ๋ยมาครับ นี่ครับ ถ้าเรามอเตอร์ไซค์มาก็ต้องไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ครับนี่ซื้อขนาดนี้ครับ ปุ๋ยสูตรเสมอครับสิบห้านะครับสิบห้าสามตัวคุณผู้ชม ซื้อมาสามสามถุงสามกิโลสามกิโลร้อยก็ถือว่า ถ้ามีเรา ถ้ามีเรามีเงินน้อยก็บริหารแค่นี้ก็ได้ครับนี่ ก็ เรามีต้นโกโก้อยู่นี่ประมาณ ร้อยต้นนะครับ ต้นไหนเราก็คงจะใส่ประมาณสักหนึ่งกำมือพอครับหรือหรือมันนั่นก็ ไม่ให้ไม่ให้เปลืองเยอะก่อน หนึ่งช้อนแกงก็ได้ครับ ช้อนแกงก็เยอะอยู่นะครับหนึ่งช้อนแกงก็ได้ครับหรือหนึ่งกำมือหลวมๆก็ได้ครับ เราอาศัยใส่บ่อยๆเอาครับแล้วก็ เราใช้เงินน้อยสบายใจครับเงินร้อยเดียวเราก็สามารถที่จะเอามาบริหาร ต้น โกโก้นะครับ ที่เราปลูกไว้ให้เขาเจริญเติบโตนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเขาเริ่ม จะผลิดอกบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมเอามาดูกันเลยครับเราก็คงจะทำงาน ขั้นแรกเราก็คงจะ จุดกันยุงกันฝนตกแล้วยุงเยอะคุณผู้ชม เราตั้งกล้องก่อนครับ นี่ครับกล้องขนาดเล็กขนาดนี้ครับ นี่ขั้นตอนแรกเราก็ เรื่อง นี่ใส่มา นี่เราใส่มา ยากันยุงขวดเดียวก็น่าจะพอครับผู้ชมนี่อันนี้ขวดเดียวก็อยู่นู่นประมาณสักสองโมงเย็นครับแต่วันนี้เราก็คงอยู่ประมาณสักครึ่งวันพอครับ ตอนนี้เวลาก็สิบโมงเช้าแล้วครับ มาดูกันว่ากี่โมงจริงๆนะครับ กี่โมงแล้ววันนี้นะ อ่าสิบโมงพอดีครับสิบโมงตรงครับวันนี้ครับ ก็ถือว่าทำงานปฏิบัติงาน เราเข้าเช้างานจะได้เสร็จไวครับเรามาจุดยากันยุงกันครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนนี่ยุงจะเยอะครับยุงป่าครับไม่งั้นเราจะเป็นไข้ป่าได้ครับต้อง ต้องระมัดระวังครับนี่เราใช้ตัวนี้ครับ พ่นแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ะวางก่อนให้เขา หายร้อนครับใส่ในกระ ใส่ในกระป๋องไม่ได้ครับ เดี๋ยวกระป๋องทะลุ <laughs> อ่า อ่าก็ใส่เข้าไปครับ เราจะได้ทำงานยุงไม่กัดเรานะครับถ้ายุงยุงกัดเรานะโอ้โหเราเป็นไข้ป่าแน่ครับ อ่าใส่แบบนี้ครับ ปิ้นล็อกมันหายไปแล้วนะครับผมใช้อันนี้นะครับ ปิ้นล็อกพลาสติกมันหายไปผมเอาขดเอาลวดใส่เอาครับ ก็ถือว่าลวดใส่เจาะแล้วก็ลวดใส่ได้ครับสบายเลยครับ นี่ครับก็บีบบีบ บีบลวดเข้าไม่ให้ไม่ให้หล่นนะครับล็อกเลยครับเนี่ยใช้ได้ครับ นี่ใช้ได้ อ่าแล้วเราก็ เอาเหน็บตรงไหนดีอ่ะ เอา เอาใส่ตรงนี้คุณผู้ชม เอาใส่ไว้นี่ก่อน ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้หมดแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ เหน็บหลังนี่ก็ได้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่นะครับ ใส่ตรงก้นนี่แหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแล้วเราก็เก็บครับเก็บพวกนี้ ใส่ใน ในกระป๋องนี่ครับ อเนกประสงค์ครับ กล่องนี้ก็ดัดแปลงเอาครับท่านผู้ชมดัดแปลงเอาครับ ใส่ของได้เยอะครับผู้ชมเรามาสวนสบายครับเอามอเตอร์ไซค์มาได้ครับ เวลาเราเอารถกระบะมาบางครั้งเรารถกระบะเนี่ยมันเข้าไหนลำบากนะครับแต่บางครั้งก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันครับรถกระบะนะครับ ถ้าเอาของมาเยอะๆครับวันนี้ของเราไม่เยอะเราก็มาแค่นี้ครับ <coughs> อ้าวเราก็ปฏิบัติงานกัน ปกติเขาขายสี่สิบบาทครับ ซื้อกิโลเดียวสี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อสามโลนี่สามโลร้อยเออเขาท่าอยู่ถูกอยู่ อ่ะเราก็ปฏิบัติการกันครับ ว่าเรา ใส่เยอะขนาดไหนคุณผู้ชมมาดูครับโอ้คุณผู้ชมนี่ยางผมก็ได้จำหน่ายแล้วครับนี่ ก็ให้คนงานก็ทีมงานกรีดยางครับ ยางนี่ก็ได้ประมาณสัก ที่ผมปลูกนี่ก็ประมาณสิบปีได้ครับ เนี่ยเราก็จะใส่นี่แหละครับ ถ้าวันนี้ไม่พอก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ เราเข้ามาก็เราก็ซื้อเข้ามาใหม่ครับ แต่ทำอย่างนี้มันก็ประหยัดเงินนะครับเพราะว่า ดูเหมือนจะแพงแต่ว่าประหยัดเพราะเรามีเงินร้อยเดียวเราก็สามารถที่จะเอามาบริหาร สวนได้นะครับ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ โรยเยอะไม่ไม่เยอะครับ ดูกันครับว่าทำอย่างไรนะครับ นี่ครับ นี่หนึ่งกำมือขนาดนี้ครับแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม เราก็ ใส่น้อยๆครับ แล้วก็ใส่บ่อยๆครับบ่อยๆนะครับ ถ้าใส่แบบนี้เราใส่ไม่เยอะก็ ก็กลัวลืมก็วันที่หนึ่งของทุกเดือนก็ ก็มาใส่ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ถือว่าต้นเขาจะได้โตไวครับ นี่ต้นโกโก้ที่ผมปลูกนี่ก็ประมาณสัก น่าจะสองปีครึ่งได้คุณผู้ชม จำได้นะครับสองปีครึ่งมาดูหน้าตานี่ครับ นี่ต้นนี้เขาก็เริ่มปีนี้เขาก็เริ่ม นี่คุณผู้ชม เขาจะเริ่มฟอร์มดอกครับนี่ นี่ฟอร์มดอกนี่ดอกเขาครับปีนี้เขาเริ่มฟอร์มดอกเขาถามว่าเขาติดไหม เขาอาจปีนี้เขาอาจจะไม่ติดลูกก็ได้คุณผู้ชมเพราะ ตัวเขาเริ่ม แข็งแรงเขาโตแล้วเขาก็จะเริ่มฟอร์มดอกนะครับดอกเขาจะออก ตั้งแต่โคนเลยนะครับโคนมาครับเป็นดอกออกมาแต่เขายังไม่ติดลูกนะครับปีนี้เขาคงจะ ทดสอบตัวเองนะครับว่าเขาพร้อมที่จะ ออกลูกไหมครับ <laughs> นี่เราก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปครับ นี่ครับ ไม่ต้องเยอะคุณผู้ชมนี่ครับ อ่าใส่น้อยๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอฝนลงมาก็พอดีครับ ก็ออกจากต้นมาประมาณสักสี่สิบเซนประมาณนี้ครับ วันนี้ผมดูแล้วครับเราจะทดลองว่า สามกิโลนี่ร้อยต้นนี่ เขาจะพอไหมครับ <laughs> แต่พยายามให้พอก็ดีนะครับ <laughs> เราจะได้ไม่เปลืองเงินครับ <laughs> ก็ใส่บ่อยๆครับใส่บ่อยๆช่วง คงจะใส่ในช่วงฤดูฝนนี่แหละครับคุณผู้ชม ใส่น้อยๆแล้วก็เดือนละครั้งก็ถือว่าใช้ได้ครับปกติถ้าใส่เยอะนี่ก็ เดือนปีนึงสองครั้งก็ได้ครับปีหนึ่งก็ วันที่หนึ่งพฤษภานะครับ แต่มันก็ต้องดูฝนด้วยนะครับ ว่าว่า พื้นดินมีความชื้นไหมนะครับ ในปุ๋ยสิบห้าสิบห้าเนี่ยเขาจะระเหย ระเหยไวนะครับ แต่ความชื้นอยู่ในใต้ต้นยางนี่ก็มีอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าฝนตกแล้วเรามาทำไม่ได้ครับ ฝนตก ฝนตกนี่เราใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันจะเปียกน้ำฝนนะครับ แล้วก็ใส่ช่วงในดินมีความชื้นนี่แหละครับผู้ชม แต่ถามว่าขุด ขุดลงดินถมได้ไหมก็ได้อยู่ครับ มันช้าครับผู้ชม อย่างนั้นไม่ไหว <laughs> งานเราช้า เออ เราก็สาธิตไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเราคงจะทำงานกันต่อครับ เพื่อให้ เพื่อให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับสามกระสอบนี้ จะทำให้ได้ร้อยต้น ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม